กระถินธิดาแห่งพงไพร ประพันธ์โดยรอรัติการ บทที่ 4 ผมคิดว่าค่ำนี้เราน่าจะข้ามเขาฟากนี้ไปได้นะครับหัวหน้า ลุงบรรจงว่า ก็แล้วแต่พรานนำทางเลยนะครับ ผมคิดว่าจะไปใกล้เขตแดนมันให้มากที่สุดก่อนแต่ยังไม่ข้ามไปรอรุ่งสางของอีกวันหนึ่งก่อนเพื่อความไม่ประมาท รอบคอบดีมากนะครับพราน หัวหน้าเผด็จกล่าวชม อ้าวลูกกระถินวันนี้ไม่ไปวิ่งเล่นวิ่งสนที่ไหนเหรอลูกไม่ละแม่กำลังมีกลุ่มคนพยายามเดินข้ามเขามาทางนี้นะแม่มาทางนี้ลูกรู้ได้ยังไง ก็สายของลูกบอกนะสิตอนนี้ใกล้จะมาถึงตีนเขาแล้วด้วยพรุ่งนี้มันบอกว่าจะข้ามมายังฝั่งเขานี้กัน โธ่ลูกเขาข้ามมายังเขาฝั่งเนี้ยไม่ได้หมายความว่าเขาจะมาหาเราที่นี่ซะเมื่อไหร่ล่ะ ก็ต้องป้องกันไว้ดีกว่าแก้ไหมล่ะแม่ คนข้างนอกโลภโมโทสันชอบหาสัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์หรือไม้หายากนำไปขายกันยังมีอีกพวกหนึ่งที่ป่านอกนั่นน่ะมันลักลอบมาทำปางไม้กัน ปางไม้อย่างนั้นเหรอทำไมเอ็งไม่เคยบอกแม่เลยสักครั้งล่ะ โธ่ แม่กระถินกับพรรคพวกกำลังวางแผนจะไปถล่มมันอยู่นะแม่ไม่ได้นะกระถินมันอันตรายเกินไปไม่เป็นไรหรอกนะจ๊ะแม่การทำดีน่ะแม่เคยสอนข้าไว้ไม่ใช่หรอถ้าทำดีความดีจะคุ้มครองเราอย่างน้อยนะท่านเจ้าป่าก็เห็นว่าเราทำดีท่านจะต้องปกป้องคุ้มครองเรานะจ๊ะแม่ <laughs> เอ็งพูดถูกแล้วเจ้ากระถินเอ้ยข้าจะปล่อยให้ใครมาทำร้ายเอ็งได้ยังไงกันละวะเพราะเอ็งนั้นน่ะได้พาพรรคพวกลิงของเอ็งน่ะเป็นหูเป็นตาให้กับข้าข้าก็ต้องดูแลเอ็งสิวะ เสียงนั้นลอยมากับสายลมเมื่อสร้อยกับกระถินได้ยินเสียงของอาจารย์ก็ยกมือไหว้แล้วกอดกันด้วยความอุ่นใจ เห็นไหมเจ้าแม่ท่านเจ้าป่าปกป้องคุ้มครองเราเหมือนกับเราปกป้องคุ้มครองป่าเพราะท่านเจ้าป่าน่ะคือความดีจ้าลูกแต่แล้วก็มีนกระวังภัยตัวเล็กๆมาคุยอะไรกับกระถินสักอย่าง ว่าไงเจ้านกน้อยเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ก็ชาวคณะที่เดินทางมานั่นนะสิพี่กฐิน สงสัยจะแย่คราวนี้แล้วล่ะ พอมีไอ้กระทิงปีศาจแล้วก็สมิงผีนั่นกำลังตามอยู่ เพื่อรอจังหวะเล่นงาน แล้วพวกมันมาจากไหนหรือทำไมถึงไม่มีใครรายงานข้าเลยล่ะ โธ่ ข้าก็นึกว่าไอ้ลิงมันจะบอกพี่แล้ว มันมาจากฝั่งพม่า เข้ามาในเขตบ้านเราสักพักแล้วล่ะ เห็นทีข้าจะต้องออกโรงจัดการมันแล้วมั้ง ตอนนี้มันถึงไหนกันแล้ว คิดว่าค่ำนี้คงถึงตีนเขาฝั่งนู้น เห็นนายพรานใหญ่ที่ชื่อไพวันนะบอก จะเข้ามาในวันพรุ่งนี้เช้า เพราะถ้าเข้ามาตอนกลางคืน มันจะอันตรายเกินไป ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้เข้ามาทำสิ่งไม่ดีก็เถอะ เขาพูดอย่างนั้นเหรอ ถูกแล้ว เขาพูดอย่างนั้น ข้าน่ะได้ยินไม่ผิด ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าพวกนี้เป็นคนดีนะสิ แล้วเขาเข้ามาทำอะไรกันเหรอเจ้านก เอ็งพอจะรู้บ้างไหม ก็เห็นคุยกันว่ามาสำรวจป่า น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่อะไรสักอย่างนี่แหละ ข้าได้ยินเขาเรียกกันว่าหัวหน้าหัวหน้า สร้อยเดินเข้ามาพอดี ถ้าอย่างนั้นอาจจะเป็นพวกเจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็ได้นะลูก ที่เข้ามาตรวจตาอย่างเช่นทุกครั้งก็เป็นไปได้นะ ถ้าอย่างนั้นคืนนี้ข้าขอไปซุ่มดูพวกเขาหน่อยนะแม่ ไม่รู้ว่าเสือกับกระทิงจะบุกเข้ามาโจมตีพวกเขาพร้อมๆกันหรือเปล่า เพื่อมีอะไรจะช่วยได้ก็จะได้ช่วยนะแม่นะ ก็ได้ เอ็งระวังตัวด้วยนะ แน่ใจนะว่าไม่ให้แม่ไปด้วยนะโธ่แม่ไม่ต้องห่วงหรอกนะจ๊ะ ข้าจะดูอย่างเงียบสงบ ถ้ามันไม่ลำบากหรือจวนตัวจริงๆ ข้าก็จะไม่ช่วยพวกเขาหรอกนะ แล้วก็ระวังลูกหลงด้วยนะลูก จ้าแม่ ไม่ต้องห่วงหรอกนะ แหม ข้าหนังเหนียวจะตาย ดูสิ แข็งแรงมากด้วยนะ พูดแล้วก็เบ่งกล้ามให้แม่ดูสร้อยหัวเราะขบขันในความขี้เล่นของลูก นึกไม่ถึงเลยว่าตั้งแต่เจ้าเริงเสียไป แต่เธอกลับมีลูกสาวที่แสนจะน่ารักและแสนดีเข้ามาแทนที่ หน้าตาของกระถินก็ละไม้คล้ายกับอดีตสามีเสียด้วยสิ เธอคิดในใจ ทางด้านสองลุงหลานนั่งคุยกันอยู่หน้ากองไฟ โดยที่มีคำใสกับคนงานอีกสองคนที่คอยเฝ้ากองไฟอยู่ ส่วนหัวหน้าเผด็จนั้นเขากำลังนั่งเขียนรายงานและบันทึกของเขาอย่างเงียบๆ โดยที่มีตะเกียงเล็กๆแขวนอยู่อันหนึ่งในเต็นท์ ลุง ข้าได้กลิ่น ไอ้สองตัวนั่นมันตามมาอย่างกระชั้นชิด ข้าคิดว่าคืนนี้มันเอาเราแน่ แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะวะ ลุงบรรจงกับหลานชายปรึกษากัน ถ้าทำอะไรไม่ได้ ก็คงจะต้องบู๊กับมันสักตั้งหนึ่งแล้วล่ะ แล้วถ้าเกิดมันเข้ามาพร้อมๆกันล่ะ จะทำยังไง โธ่เราสองลุงหลานก็หันหลังชนกันนะสิคำใสก็ดูแลพวกคนงานด้วย เอ็งรู้ดีนะ เพราะที่ข้ามาตั้งแคมป์ใกล้ๆกับต้นไม้หลายๆต้น ถ้ามีอะไรให้พาคนงานขึ้นต้นไม้ได้ตามอัธยาศัย ก็มีแค่นายคนเดียวนะครับ นายไพวันไม่ต้องเป็นห่วง ข้าจะดูแลพวกคนงานเองครับ ดีมากคำใส มันต้องอย่างนี้สิ ความเงียบสงัดตั้งแต่มาตั้งแคมป์ไม่มีแม้แต่สายลม ไม่มีแม้แต่เสียงนกเสียงชะนี หรือตุ๊กแกป่าอย่างที่เคย เวลาเข้า3 ทุ่มมันก็เริ่มเปิดเผยตัวออกมา แต่ตอนนี้กระถินก็ซุ่มอยู่บนต้นไม้ที่ไม่ไกลจากแคมป์พักสักเท่าไหร่ เป็นยังไงบ้างครับนาย มันสองตัวเข้ามาใกล้กันแล้ว ถ้าอย่างนั้นเราจะเอายังไงกันดีล่ะครับ ผมว่าให้คนงานกับคำใสขึ้นต้นไม้ไปก่อน ไพวันว่า นายก็ด้วยนะครับ แต่ทุกคนห้ามยิงลงมาเด็ดขาด เพราะเกรงว่าจะถูกพวกเดียวกัน เข้าใจนะครับ ลุงบรรจงว่า ลุงจะให้ผมหนีเนี่ยนะ ปืนผมก็มี ผมว่ามันน่าเกลียดเกินไปนะ และอีกอย่างถ้ามันเข้ามาพร้อมๆกัน ผมก็จะได้ช่วยกันอีกแรงหนึ่ง แกก้มลงมอง M16 ที่อยู่ในมือของหัวหน้าเผด็จ ก่อนที่จะพยักหน้าแล้วยิ้มอย่างพอใจ ความเร็วและแรงก็นับว่าสุดยอด แต่ถ้าจะล้มกระทิงแล้ว มันก็ต้องลูกซองของเจ้าไพวันเท่านั้น ขณะนี้กระถินซ่อนตัวอยู่บนต้นไม้ ไม่ไกลจากแคมป์พักมากนัก รอดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคนแคมป์ แต่เธอก็หลบวิถีกระสุนและกำบังกาย ด้วยการร่ายอาคมป้องกันเอาไว้ และทุกอย่างก็เป็นอย่างที่คิด เมื่อเจ้ากระทิงใหญ่กับเจ้าเสือวิ่งมาคนละด้านตามคาด ราวกับนัดกันเอาไว้ คำใสสั่งให้ทุกคนวิ่งขึ้นต้นไม้ทันที ตอนนี้ที่เขาไม่ได้ช่วยยิงอยู่เบื้องล่าง ไม่ใช่ว่ากลัวหรือขี้ขลาด แต่ว่าปืนของเขานั้น ก็เป็นเพียงแค่ไอเดี่ยวหักลำ เจอเหตุการณ์ฉุกเฉินแบบนี้ มันไม่เหมาะที่จะลงไปเกะกะพวกเจ้านายเท่านั้น ลุงจัดการเสือนะ ข้าจะจัดการกับกระทิงเอง ไพรวันบอก ผมช่วยคุณเองไพรวัน หัวหน้าเผด็จกล่าวท่ามกลางเสียงป่าแตก ทางด้านขวาของทุกคนมีจุดไฟสีแดงสองดวง เริ่มขยับไล่เข้ามา สังเกตจากที่มันขยายใหญ่ ส่วนทางฟากขวาของลุงบรรจงนั้นก็มีดวงไฟสีเขียวเคลื่อนมาใกล้ๆเขาอย่างรวดเร็วพร้อมกับเสียงคำรามดังกระหึ่มมันเกิดวิปลาสอะไรกันขึ้นเนี่ยทำไมปีศาจต่างสายพันธุ์มันถึงร่วมใจกันเข้าเล่นงานพวกคณะเดินทางชุดนี้นะกระถินลำพึงเบาๆไอ้ลิงจ๋อมันเข้ามาใกล้ๆพร้อมกับว่าใครจะรู้เล่านายกระถิน เออข้าก็ไม่ได้ถามแกสักหน่อย เมื่อเจ้ากระทิงใหญ่มาถึงมันก็ต้องแทบจะเบรกหัวทิ่มไพรวันลั่นกระสุนปืนลูกซองออกไปปรากฏว่ามันสับไม่แตก หัวหน้าเผด็จเองก็เช่นเดียวกันเมื่อเห็นว่าปืนของเขามีปัญหาจึงไม่ควรจะเกะกะการทำงานของสองลุงหลานเขาจึงรีบขึ้นต้นไม้ยังไม่ต้องให้บอกไพรวันร่ายคาถาแต่เจ้ากระทิงผีก็วิ่งสวนเข้ามาเขาจึงเบี่ยงตนหลบก่อนที่เขาอันแหลมคมนั้นจะถึงตัวลุงหลบก่อน ว่าพร้อมกับดึงแขนลุงออกมาจนพ้นก่อนที่มันจะถึงตัวของลุงจงสองลุงหลานกระโจนเข้าไปยังโคนต้นไม้เฉียดเขามันไปเพียงนิดเดียวเมื่อเห็นว่าผ่านไปแล้วเจ้าเสือใหญ่ก็จู่โจมต่อทันทีทั้งสองลั่นไกออกไปพร้อมๆกันเสียงดังเปรี้ยง เสือใหญ่กระเด็นไปหลายตลบก่อนที่มันจะลุกขึ้นมาเจ้ากระทิงก็วกกลับมาพอดี เมื่อเห็นว่าทั้งสองคนกำลังเพลียงพล้ำแน่ๆกระถินก็ส่งกระสุนที่เล็งไปยังหัวของเจ้ากระทิง แต่มันก็วิ่งเร็วบวกกับไม่ได้อยู่ในวิถีกระสุนของเธอเท่าไหร่มันจึงพลาดไปโดนที่ขาหน้าแต่ก็ทำเอามันหน้าขมำลงไปไม่มีเวลาต้องสงสัยอะไรมากเมื่อบริกรรมคาถาเป่าไปที่ปืนทีนี้กระสุนวิ่งออกจากลำกล้องโลหะออกไป แม่นราวกับจับวาง จนกระทิงไม่สามารถจะลุกขึ้นมาได้แต่ทว่าไอ้ลายก็อาศัยจังหวะที่ชุลมุนชุลเกกันอยู่นั้น หวังจะจัดการกับสองลุงหลานทว่าเงาดำพุ่งวาบเข้ามาพร้อมกับเสียงปืนที่ดังขึ้นอย่างรวดเร็ว เจ้าเสือใหญ่ทรุดลงทันทีมันพยายามจะลุกขึ้นแต่ก็ยักแย่ยักยันเต็มทีตอนนี้ทุกคนหันมาให้ความสนใจกับเสือใหญ่ร่างปริศนานั้นได้จังหวะรีบวิ่งหายไปในความมืดทันทีบัดนี้ทั้งกระทิงและเสือผีนอนสิ้นฤทธิ์แล้วนายเผด็จกับคนงานรีบปีนลงจากต้นไม้ใครกันวะที่มาช่วยพวกเราเป็นผู้หญิงเสียด้วยฮะลุงว่ายังไงนะผู้หญิงอย่างนั้นน่ะเหรอก็เออสิร่างบอบบางอ่อนแอนปานนั้น นี่เสน่ห์ลานของข้านี่ก็ไม่เบาเลยนะเว้ยเฮ้ย ใครเหรอครับพรานที่ใส่ชุดดำเมื่อกี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับหัวหน้า อาจจะเป็นพรานที่มานั่งห้างส่องสัตว์อยู่แถวนี้ก็ได้ แต่มาไวไปไวราวกับนินจาญี่ปุ่นน่ะ ก็น่าแปลกมากเหมือนกันนะครับ แต่สาบานได้ว่าผมน่ะไม่รู้อะไรเลยจริงๆ เอาละครับ ผมก็แปลกใจและจะหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ได้เช่นเดียวกัน ถ้าเป็นผู้ชาย ผมอาจจะคิดว่าเป็นอาจารย์ที่สอนวิชาให้กับผม ที่ท่านหายตัวไป แล้วกลับมาช่วยผม แต่นี่ลุงจงบอกว่าเป็นผู้หญิง ผมนี่คิดไม่ออกเลยจริงๆ จะเป็นไปได้ไหมวะ ว่าคนที่มาช่วยพวกเราจะเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เอง เหมือนกับเองนั่นแหละไพวันมีสีหน้าคุ้นคิดก่อนที่จะพยักหน้าเบาๆ มันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะลุง ข้าคิดว่ายังไงเสียเรื่องเนี้ยจะต้องมีคำตอบ แต่ตอนนี้เราไปดูไอ้สองตัวนั่นก่อนจะดีกว่า ว่าแล้วทั้งหมดก็หันกลับไปยังซากกระทิงและเสือสมิง แต่ทว่ามันเหลือเพียงโครงกระดูกเท่านั้น และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่หัวหน้าเผด็จถึงกับผงะ อีกแล้วเหรอครับนี่ สรุปแล้วมันก็เพียงมายาภาพอย่างนั้นเหรอครับ จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ ในเมื่อไม่มีอะไรแล้ว เราพักผ่อนกันก่อนเถอะนะครับ ผมน่ะจะทำเขตอาคมใหม่นะครับ เอาล่ะ พวกเราพักผ่อนกันได้แล้ว พรุ่งนี้เราจะต้องเดินทางกันอีก เมื่อทั้งหมดแยกย้ายกันไปพัก แต่คนที่เหม่อมองออกไปในความมืดตอนนั้น เห็นจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากไพรวัน เธอเป็นใครกัน เหตุใดเธอถึงมาอยู่ในป่าเพียงลำพัง หรืออาจจะไม่ใช่เพียงลำพังก็ได้ เธอเป็นใคร แล้วทำไมถึงมาช่วยพวกเขาได้ล่ะ มันอาจจะเป็นไปได้มากทีเดียว ที่ว่าเธอจะเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เช่นเดียวกันกับเขา นั่นก็เท่ากับว่าเป็นศิษย์พี่ศิษย์ผู้น้องกันนั่นเอง ไม่นานกระถินก็กลับมายังกระท่อมของเธอ อ้าว มาแล้วเหรอลูก ทำไมถึงกลับมาไวนักล่ะ ก็กระทิงผีกับสมิงปีศาจมันบุกไวนะสิแม่ แล้วเป็นยังไงบ้างคนพวกนั้นได้รับอันตรายอะไรไหม ไม่หรอกจ้า คนพวกนั้นน่ะก็มีฝีมือไม่เลว มีสองลุงหลานที่มีคาถาอาคม แต่ข้าดูแล้วทำไมละไม้คล้ายกับว่าคาถาอาคมที่ผู้ชายคนนั้นใช้ มันช่างเหมือนกับของพวกเราจังเลย ไม่รู้ว่าสมัยก่อน ตามีลูกศิษย์อีกหรือเปล่านะจ๊ะ ลูกศิษย์อย่างนั้นเหรอลูก ก็เห็นตาเคยบอกอยู่เหมือนกันนะว่า แกเคยรับเจ้าหน้าที่อาสาสมัครตะเวนชายแดนคนหนึ่ง ปกติชายคนนั้นก็จะมีคาถาอาคมอยู่แล้ว ปู่ก็เลยสอนให้อีก ถ้าเป็นชายคนนั้นจริง ป่านี้เขาก็น่าจะอายุ30หรือก็ใกล้ๆจะ30แล้วนะลูก งั้นก็อาจจะเป็นไปได้นะแม่ ข้าเห็นเขาก็ไม่ใช่เด็กหนุ่ม ดูแล้วเนี่ยก็น่าจะแก่แล้วล่ะ พูดถึงเขาแล้วทำไมต้องหน้าแดงด้วยล่ะกฐิน อย่าบอกนะว่าลูกอยากคิดอะไรกับเขาน่ะ โอ้ยแม่ จะคิดอะไรได้ยังไงล่ะ ไม่ได้เคยคุยกันสักคำ เจอกันแค่เสี้ยวกระสุนวิ่งผ่าน ข้าน่ะยังสนุกกับการวิ่งเล่นกับลิงข้างป่างชะนีอยู่เลย ไปนอนดีกว่า พูดแล้วก็ง่วง แล้วเธอก็ลากแขนมารดาให้เข้าไปพักผ่อนข้างใน ถึงแม้ว่าจะโตเป็นสาวแล้ว แต่กระถินกับสร้อยก็ยังชินกับการที่จะนอนด้วยกันอยู่ ถึงแม้ว่ากระถินจะนอนหลับตา แต่สมองของเธอก็ไม่ได้หลับไปด้วย ด้วยคิดถึงเรื่องราวของอีตาบ้านั่น ทำไมนะ ไม่ใช่ว่าไม่เคยเห็นมนุษย์ผู้ชายเสียเมื่อไหร่ ก็เห็นอยู่ออกบ่อยครั้ง แม้กระทั่งไอ้พวกที่ลักลอบมาทำปางไม้ ที่ฟากเขาฝั่งนู้น เธอพยายามที่จะข่มตาให้หลับ กว่าจะเข้าสู่ห้วงนิทรา ก็เกือบสว่าง สร้อยเองก็นอนไม่หลับเช่นเดียวกัน แต่ก็ใช่ว่าแม่ของเธอจะไม่รู้ว่าลูกนั้นอาจจะเจอรักตั้งแต่แรกพบ ถ้าถึงเวลานั้นจะทำยังไงดี พอรุ่งเช้า ด้านลูกสมุนทั้งนกทั้งลิง รีบมาส่งข่าว ว่ายังไงหรือเจ้านกเจ้าลิง คนพวกนั้นกำลังทำอะไรกันอยู่ ข้าได้ยินว่าพวกเขาน่ะเดินทางเข้ามาสำรวจป่า เพราะว่ามีนายคนใหม่เข้ามารับงาน จึงอยากจะรู้ถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่า และก็สัตว์ แล้วเอ็งเข้าใจไหมว่ามันหมายความว่ายังไง ข้าน่ะไม่เข้าใจหรอกนะ เพียงแต่รู้ว่าเขาพูดมาแบบนี้ ก็ถามคนที่เข้าใจสิลูก แม่ แม่รู้ว่าเขาหมายความว่ายังไงด้วยหรอ รู้สิ ก็หมายความว่ามีเจ้าหน้าที่คนใหม่เข้ามารับงาน จึงได้ออกตรวจเท่านั้นเอง เจ้าหน้าที่ก็คงจะหมายถึงตะลุงคนนั้นสินะ คนที่ลูกว่ามีคาถาอาคมด้วยน่ะ ไม่ใช่แม่ มันมีตะลุงอีกคนนึงที่หน้าตาก็งดงามอยู่นะ แต่ว่าแก่กว่าคนที่มีคาถาอาคมหน่อยนึง ถ้าอย่างนั้นแม่ชักจะอยากเห็นเสียแล้วสิ แม่อยากจะเห็นทำไมล่ะแม่ อย่าไปดูพวกเขาเลย พวกเขาอยากจะทำอะไรก็ทำไป ถ้าเกิดพวกเขาเห็นเราเข้า พวกเขามาทำร้ายเราสองคนแม่ลูก ลูกไม่สนใจพวกเขาจริงหรือ ก็จริงนะสิแม่ ทางด้านไพวันเขาตื่นขึ้นมาแต่เช้า เพื่อจะหาร่องรอยของคนที่เข้ามาช่วยเขาเมื่อคืน แต่ทว่าก็เห็นเพียงไม่กี่รอยก็หายไป ราวกับว่าเธอหายตัวได้อย่างไรอย่างนั้นแหละ ปลอกกระสุนสองปลอกที่หล่น ดูช่างเป็นปืนรุ่นเก่าเสียจริง แต่แล้วภาพปืนเรมิตันของพ่อเฒ่าก็ค่อยๆปรากฏขึ้นในความทรงจำว่ามันจะเหมือนปืนเรมิตันของอาจารย์ทองซะเหลือเกิน ใช่แล้วไม่ผิดแน่ เธอจะต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับอาจารย์ของเขาแน่ๆ ขณะที่ทุกคนกำลังเดินสำรวจป่าอยู่นั้น ก็ได้เกิดเสียงฟ้าผ่าดังเปรี้ยง ทั้งที่ยังมีแสงแดดอยู่ เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงฟ้าผ่า ทั้งที่ยังมีแสงแดดนั่นนะพราน ทุกคนมารวมตัวกันที่นี่เร็วๆ เมื่อทุกคนมารวมตัวกันแล้ว ก็เกิดแรงสั่นสะเทือนอย่างหนัก ราวกับแผ่นดินไหว กว่าทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติ ข้าวของหล่นกระจัดกระจายไปคนละทิศละทาง แต่ว่าเมื่อพิจารณาโดยรอบอีกที ที่นี่กลับไม่ใช่ป่าที่พวกตนอยู่ ที่นี่คือที่ไหนกัน พราน ลุงจง ก็นั่นน่ะสิครับ ผมก็ไม่เคยมาถึงที่นี่มาก่อน และไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ ที่นี่อากาศเยือกเย็น และก็เต็มไปด้วยม่านหมอก ทุกคนเดินระมัดระวังกันด้วยนะครับ เราไม่รู้ว่าเราหลงเข้ามายังมิติใด หมายความว่าเราหลงมิติมาอย่างนั้นเหรอครับพราน ครับ ไม่ผิดแน่ แต่อาจจะด้วยอะไรนั้นผมก็ไม่รู้หรอกนะครับ ว่าแต่เราจะหาทางกลับกันได้ยังไงล่ะครับเนี่ย ใจเย็นๆก่อนนะครับ ในเมื่อมันมาได้ มันก็ต้องกลับได้ แต่แล้วก็ได้มีชุมชนหนึ่งปรากฏแก่สายตา พลันเสียงกลองและดนตรี ที่จังหวะประหลาดบางทีก็อ่อนหวาน บางทีก็เร่งเร้า น่าแปลกจัง มีแต่เสียงดนตรีไม่เห็นมีผู้คนเลย มันดูเงียบสงัดอย่างผิดปกติ แต่แล้วก็ถึงลานที่ชาวบ้านกำลังฟ้อนรำกันอยู่นั้น บ่งบอกว่ามีการเฉลิมฉลองและการดื่มกิน ทันใดนั้นก็ได้มีชายชราเข่าขาวยาวลงมา ทุกคนที่นี่แต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีดำ เป็นผ้าชิ้นเดียวทรงกระบอก ไม่ว่าจะหญิงหรือชาย ที่ศีรษะมีผ้าโพกไว้ รูปลักษณ์ที่เห็นมันคือชุมชนกะเหรี่ยงดำที่สาบสูญ โอ้โห บังเอิญเหลือเกิน เชิญเข้ามาข้างในก่อนสิ ข้าคือพ่อเฒ่าเสมิง เป็นหัวหน้าบ้านของที่นี่ พวกเราเป็นชุมชนกะเหรี่ยงดำ นานมาแล้ว ที่ไม่ได้ต้อนรับคนภายนอก ฮะ กะเหรี่ยงดำอย่างนั้นหรือ ก็กะเหรี่ยงดำมันสาบสูญไปจากที่นี่แล้วนี่นา พวกข้ายังอยู่ดี ไม่ได้สาบสูญไปไหน พวกข้าอยู่กันมารุ่นสู่รุ่น นับร้อยร้อยปีแล้ว ว่าแต่ไหนๆพวกเจ้าก็มาถึงบ้านของข้าแล้ว ก็เข้าร่วมกระบวนการเลือกคู่ของเจ้าแม่ได้เลย เลือกคู่อย่างนั้นหรือ พวกข้าเพียงแค่คนหลงเข้ามา และไม่ประสงค์ที่จะเลือกคู่ พวกข้าขออยากจะออกไปจากที่นี่ ขอให้ท่านผู้เฒ่าช่วยบอกทางให้พวกข้าด้วยทีเถิด ได้ข้าจะไปส่งพวกเจ้าแน่ แต่ต้องให้เจ้าแม่เลือกคู่ให้ได้ก่อน ที่พวกเจ้ามาที่นี่ ก็อาจจะเป็นเพราะบัญชาของเจ้าแม่ก็ได้ คืออะไรก็แล้วแต่ พวกเรามีหน้าที่ที่จะต้องทำเหมือนกับพวกเจ้าที่มีหน้าที่ ที่จะต้องทำเหมือนกัน อย่าให้พวกข้าต้องเสียใจเนอะ
เท่าเสมิงว่าโดยใบหน้าทะมึงทึงทั้งหมดจำยอมต้องไปนั่งโดยที่ไม่รู้ว่าจะนั่งไปทำไมกันเหล้าป่าและอาหารถูกตามออกมาซึ่งทุกคนได้แต่นิ่งมองไม่กล้าแม้จะแตะต้องอาหารเหล่านั้นเลยหญิงสาวที่นั่งอยู่บนต่างไม้ขนาดใหญ่ราวกับบัลลังก์นั้นเธอมีใบหน้างดงามแต่งกายสีดำมีผ้าโพกศีรษะสีดำเช่นกันปากของเธอแดงระเรื่อราวกับถูกแต่งเติมด้วยลิปสติกแต่ที่แปลกไปกว่าคนอื่นๆคือชุดที่สวมไม่ได้เป็นผ้าพื้นเดียวแต่มีสองชิ้นและส่วนผ้านุ่งนั้นสั้นเขินขึ้นไปถึงขาอ่อนโชว์ผิวเนื้อที่ขาวนวล
เป็นยังไงล่ะเจ้าแม่ของพวกข้างามไหม
เท่าเสมิงว่าพวกข้ายอมรับว่าเจ้านางนั้นงามเลิศยังไม่มีที่ใดเปรียบแต่พวกข้าก็คงจะชื่นชมเพียงเท่านี้
เจ้ายังไปไหนไม่ได้จนกว่าเจ้านางจะเลือกคู่หากพูดไม่ฟังก็อย่าหาว่าข้านั้นไม่เตือน
อย่ามาข่มขู่พวกข้าเจ้าแม่จะเลือกคู่แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพวกข้าข้าไม่ใช่คนเผ่ากะเหรี่ยงดำ ไปกันเถอะพวกเรา ไพวันกล่าวทางด้านเจ้าลิงน้อยกับนกพญาไฟตัวสีดำท้องสีส้มปากสีเหลืองตัวเล็กๆซึ่งเป็นลูกสมุนของกระถินมันรีบไปรายงานกระถินทันที พี่กระถินพี่กระถินแม่สร้อยแม่สร้อยแย่แล้วนางแม่มดกะเหรี่ยงดำมันเอาชาวคณะที่เดินทางไปกันหมดแล้ว ถึงว่าสิข้าได้ยินเสียงฟ้าผ่าแล้วเราจะเอายังไงกันดีละแม่คนพวกนั้นน่ะเป็นคนดีถ้าเกิดว่าจะต้องถูกทั้งแม่มดที่เมืองกะเหรี่ยงดำสูบกินเลือดกินเนื้อทั้งหมดโดยที่เราไม่ทำอะไรเลยมันจะยังไงยังไงอยู่นะแม่
<laughs> เอ็งก็ไปช่วยสิวะนางสร้อยเจ้ากระถินจะทิ้งคนเหล่านั้นที่เป็นคนดีกันได้ยังไงเขามาอนุรักษ์ป่าพวกเอ็งต้องช่วยเขานะ
ท่านเจ้าป่า ไปรีบไป จะไปยังไงล่ะท่าน
ก็ไปยังจุดนั้นนั่นแหละเดี๋ยวข้าจะส่งเจ้าสองคนไปเอง
สองแม่ลูกกลายร่างเป็นเสือแล้วรีบไปยังจุดนั้นทันทีเมื่อไปถึงจึงได้เกิดฟ้าผ่าครั้งใหญ่อีกครั้งแผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่นพลันสองแม่ลูกก็ปรากฏตัวอยู่ลานพิธี หยุดนะนางแม่มดคิดจะทำอะไรกับกลุ่มคนชาวคณะเดินป่า ไม่ใช่เรื่องของเจ้าสองคนนางสร้อยนางกระถินจงออกไปจากเมืองของข้า ข้าออกไปแน่แต่ข้าขอพาคนของข้าออกไปด้วยไม่อย่างนั้นอย่าหาว่าข้าไม่เตือน คุณเป็นคนที่ไปช่วยคืนนั้นใช่ไหมใช่ไหมคุณ ไม่ใช่เวลาจะมาถามหลบไป บัดนี้คนในชุมชนที่นั่งดื่มกินกันนั้นพากันลุกขึ้นผิวพรรณที่เห็นตั้งแต่แรกตอนนี้มันขาวซีด ที่ตาดำคล้ำปากเสยะกว้างดวงตาไร้ตาดำรวมถึงนางเฒ่านั้นด้วยแต่สิ่งที่ช่างน่ากลัวไปกว่านั้นก็คือเสียงหัวเราะแหลมของมันรูปลักษณ์ที่งดงามแต่แรกได้เปลี่ยนไปอย่างน่ากลัว <laughs> แม่พาทุกคนหลบไปก่อนเดี๋ยวข้าจัดการเอง
ข้ากับหลานสองคนจะร่วมด้วย
ลุงบรรจงกับไพรวันขันอาสาสร้อยพาทุกคนถอยออกไปแต่แล้วดวงตาของเธอกับนายเผด็จก็ได้ประสานกันอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวราวกับว่าอดีตของสามีมายืนอยู่ตรงหน้าเพราะหน้าตาของเขาละม้ายคล้ายกับเจ้าเริงมากเผด็จเองก็ตกตะลึงเช่นกันเขาไม่รู้ว่าเคยเห็นเธอคนนี้ที่ไหนแต่มันไม่ใช่เวลาที่จะมาคุยกันเรื่องนี้เวลานี้ นางแม่มดมาเดกอง เรียกไม้เท้าออกมาแล้วก็ปล่อยพลังแสงลงมายังคนทั้งสามกระถินรับพลังนั้นแล้วก็ผลักกลับคืนไปในช่วงเวลาที่ทั้งสองกำลังสู้กันนั้นลุงบรรจงกับไพวันก็ปล่อยกระสุนอาคมออกไปทันที มันกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดก่อนจะล้มลงแต่ยังรอมันยังไม่ตาย